ได้บีฟแล้วก็ได้มีการประชุมกันอยู่แล้วค่ะว่าเราจะวางตัว mentor หรือวางตัวโค้ชของแต่ละ character เนี่ยให้แตกต่างกันยังไง และบูมเนี่ยค่ะก็ได้ถูกวางให้เป็นกระเทยขี้วีนพี่ริริวเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อ่อนต่อโลก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ ก็บูมก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยในเรื่องของ กาลเทศะ จากดราม่านะคะบูมต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนอื่นเลยบูมต้องขอโทษในเรื่องของความเหมาะสมเนาะในเรื่องของความเหมาะสมกับภาพที่ออกไปนะคะบูมก็ได้ย้อนกลับไปดูคลิปค่ะได้ย้อนกลับไปดูคลิปนะคะ ก็มองเห็นว่าเฮ้ยไม่เหมาะสมจริง ๆนะคะ แล้วก็ไม่สนับสนุนนะคะให้เป็นให้ใช้ความรุนแรงนะคะ ก็ภาพที่ออกไปมันดูรุนแรงในระดับหนึ่งเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษนะคะ ขอโทษในเรื่องของความเหมาะสม แล้วก็ในเรื่องของการดูเป็นการใช้ความรุนแรงนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า ก่อนหน้านี้ค่ะ ในช่วงเวลาการเก็บตัวของมิสแกรนด์สระบุรีเนี่ยค่ะ ก็จะมีเป็นการตั้งโค้ชมาค่ะ จะมีโค้ชทั้งหมด 3 คนด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นโค้ชบูมก็คือตัวบูมนะคะ โค้ชลิริวนะคะ ก็เป็นพี่ลิริวนะคะ ที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้กับบูมนะคะ แล้วก็มีทีมโค้ชแบงค์ค่ะ และเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ เราก็ได้ทำรายการแบบเรียลลิตี้กันค่ะ บูมก็ได้มีการได้ brief มานะคะจากแม่มอร์ฟีนนะคะ ซึ่งแม่มอร์ฟีนเนี่ยก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ หรือว่าเป็น PD มิสแกรนด์จังหวัดสระบุรีนั่นเอง ให้ทำยังไงดีให้คนจะได้เข้ามาดูเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของการทำแคมเปญต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การทำ mission ต่างๆค่ะ แล้วบูมเนี่ยค่ะก็ได้ถูกวางให้เป็น กระเทยขี้วีน เป็นกระเทยเวียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เป็น character นี้ ส่วนพี่แบงก์ก็จะเป็นคนที่มีความรู้เรื่องนางงาม อยู่ในวงการนางงามมา 12 ปี แล้วก็แบบเก่งในเรื่องของนางงาม แล้วก็ส่วนพี่ลิริวนะคะ พี่ลิริวเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อ่อนต่อโลก และต้องโดน เกย์กระเทย2คนเนี่ยลุมแกล้ง ใช่ค่ะ
อ๋อ
ซึ่ง character ในรายการก็เป็นแบบนี้ แล้วก็วัน final นะคะ วัน final เนี่ยก็คือด้วยความที่ทีมพี่ลิริวอะค่ะ เป็นทีมชนะ ก่อนหน้านี้ค่ะ พี่ลิริวไม่ได้ชนะเลยนะคะ ไม่ได้ชนะเลย แต่เหมือนแบบเป็นม้ามืดอะค่ะ เหมือนเป็นม้ามืด สุดท้ายมาปาดมง เหมือน
อืม
มาปาดมง ทีมบูม โค้ชบูม แล้วก็โค้ชแบงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วบูมก็ยังคง character ในความเป็นโค้ชอยู่ค่ะ ก็ได้บูมต้องบอกก่อนนะคะว่าบูมไม่ได้มีการแบบกระชากดึงแบบนี้นะคะ ในคลิปอะค่ะ มันอาจจะเหมือนดึงแต่จริงๆคือเรารวบผมค่ะ เรารวบผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ ก็บูมก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยในเรื่องของ กาลเทศะเนาะ
แล้วเราได้มีการคุยกับคุณริริวหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไหมคะแบบหลังเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันอยู่แล้วค่ะ เราคือทีมมิสแกรนด์สระบุรีด้วยกันค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แต่ทีนี้ด้วยความที่เอาตรงๆนะคะ ด้วยความที่ก็เป็นบทเรียนให้กับทางทีม มิสแกรนด์สระบุรีด้วย แล้วก็ในตัวบูมด้วยว่าเราควรคิดเยอะกว่านี้ค่ะ เป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะ เพราะปกติบูมก็ไม่เคยมีดราม่าเรื่องนี้เนาะ ไม่เคยมีดราม่าเรื่องแบบนี้นะคะก็
ค่ะ
เรื่องนี้ทำให้เราต้องคิดหน้าคิดหลัง แล้วก็คิดอีกทีหนึ่งคิดเยอะๆค่ะ ใช่
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ